ข้าวหนมแอ๊บแล้วก็สุกเรียบร้อยนะคะทุกท่านค่ะ จะพามาทำข้าวหนมแอ๊บกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนแรกเรามาเคี่ยวน้ำอ้อยกันค่ะทุกท่านค่ะ ไปค่ะ เราก็เอาน้ำอ้อยก้อนนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็จะเคี่ยวน้ำอ้อยก่อน เราก็จะตั้งไว้แบบนี้ให้น้ำตาลมันละลายนะคะ เราก็เตรียมข้าวแป้งไว้จ้า แป้งข้าวเหนียวนะคะ ทีนี้เราก็มาผสมแป้งกันนะคะทุกท่านค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีนี่ค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ซอยชิ้นเล็กๆค่ะทุกท่านค่ะ ใส่ไปให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาถั่วดินนี่ค่ะ ถั่วดินที่คั่วแล้วนะคะ เอาไปตำให้เป็นหยาบๆนิดหน่อยค่ะ แล้วก็งาคั่วใส่เข้าไปนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะทุกท่านค่ะ เวลาเรากินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำอ้อยที่เราเคี่ยวเสร็จนะคะ ก็เอาใส่เข้าไปค่ะทุกท่านค่ะ อันนี้เราใช้เป็นน้ำอ้อยก้อนนะคะ สีก็อาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นน้ำอ้อยเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ สีมันจะเข้มกว่านี้นะคะ แล้วก็คนเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะเอาน้ำอ้อยของเราเติมเข้าไปให้หมดนะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้เราก็คนไปอีกรอบนึงนะคะ คนให้แป้งมันเข้ากันเลยค่ะทุกท่านค่ะ ให้มันแบบเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันพืชนี่ค่ะทุกท่านค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อเราจะใส่ให้ไม่ให้มันติดตองค่ะ เวลาเราห่อใช่ไหมคะ จะได้ไม่ติดตองค่ะ ต้องใส่น้ำมันพืชเข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็เริ่มได้ที่ค่ะทุกท่านค่ะ เราไปห่อกันนะคะ เราก็มาเช็ดตองก่อนค่ะ เช็ดตองเสร็จเราก็จะเอาน้ำมันพืชของเรานะคะ ทาเข้าไปอีกรอบหนึ่งค่ะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทาน้ำมันนะคะ แล้วก็ห่อเลยค่ะ ตักข้าวแป้งใส่นะคะทุกท่านค่ะ แล้วก็ห่อเสร็จนะคะ ทุกท่านค่ะ มาเรียงใส่หม้อกันเลยค่ะ น้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดนะคะ ใบเตยใส่เข้าไปค่ะ ทีนี้เราก็นำมานึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาฝาปิดค่ะ รอสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ว้าว สุกแล้วจ้า สุกแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ อุ้ยใส่เสื้อกันหนาวตั้งแต่เช้า <laughs> เมื่อเช้าฝนตก ขนมแอ๊บสุกแล้ว อุ้ยร้อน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 ปิดแก๊สจ้า โอ้ยฮ้อน เรามาแกะดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะโอ้ร้อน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 จ้าร้อนนี่ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ สีสวยมากเลยอะ่ะ ดูสิคะ ขนมแอ๊บ โอ้ฮ้อน ร้อนเป่าก่อน โอ้ย สีสวย สี ร้อนอะ <laughs> อร่อย หอมมะพร้าว ถั่ว แล้วก็หอมงา ไม่หวานมาก หวานกำลังพอดีค่ะทุกท่านค่ะ ร้อนร้อนร้อน ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ